สวัสดีครับชาว FC ครับวันนี้อยากไลค์ก็ไลค์ครับ ผมกรณ์ CEO ADEQNIC ครับ มาไลฟ์เรื่องปลาแต่วันนี้จะมีพนักงานแต่งตัวไม่สุภาพนิดนึงนะครับ <laughs> เห็นเคยไปอ่านคอมเมนต์ตาม YouTube ครับ ก็มีทั้งผู้รู้และผู้ไม่รู้จริงนะผมก็ไปหา feedback มาว่าไอ้เลี้ยงปลาไบฟ็อกเนี่ย มันเลี้ยงมันไม่โตหรอกผมก็อยากจะค้านเหมือนกันนะครับว่าผมเลี้ยงโตขนาดนี้ เนี่ยกับฟาร์มเมอร์ผมว่าเท่าไหร่เนี่ยน้องเท่าไหร่ครับ9 ขีดเนาะ น่าจะ9 ขีดนะครับ ปลาเลี้ยง11 เดือนครับจาก15 กรัม ตอนนี้โดนย้ายมา3 รอบ รอบนี้คือรอบสุดท้ายที่เขามาอยู่ก็คือ อยู่ในบ่อ10 ตันนะครับ ตอนนี้น้องเขาจับไปทำลูกชิ้นวันเสาร์นี้ครับเนี่ยเราเอาเก็บให้สดๆนะ FC เราเก็บคือทำไมต้องเก็บวันนี้เพราะว่าต้องไปชำแหละแล้วก็เอาไปแช่เนื้อแช่อะไรนะแช่ไอตัว เนื้อที่เขาต้องบดใช่ไหมครับ
ครับให้มันเซ็ตตัวให้มันเด้ง
ให้มันเซ็ตตัว วันนี้ก็เลยขอไลฟ์ผมว่าปลาวันเสาร์นี้เป็นปลานิลไบฟ็อกจริงๆนะครับ เราเอามาจากบ่อที่เราเลี้ยง เป็นปลา แรกๆที่เราทำต้นแบบ วันนี้บ่อนี้เขามี131วันนี้น่าจะเอาไปประมาณ30ตัวก็จะเหลือประมาณ101ตัว นี่ครับมีทั้งตัวโตเล็กสุดก็จะประมาณ
แกพี่
300ครับ
แก
โตนะครับเลี้ยงปลาไบฟ็อก
ประมาณนี้ครับ
เราอย่าเพิ่งไปด้อยค่าของเขาว่า ปลาเลี้ยงปลาใหญ่ต้องเป็นปลากระชังหรือว่าบ่อดินเท่านั้น อย่างน้อยผมก็การันตีให้นะครับว่าผมเป็นคนเลี้ยงเองตั้งแต่เขา15 กรัมเขาอยู่ในไบโอฟล็อกตลอดแต่สาเหตุที่ทางฟาร์มหรือทางเทคนิคต้องย้ายบ่อยเนี่ย เพราะว่ามันมีความหนาแน่นที่สูงและความหนาแน่นมันก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเขานะครับ ก็ยังมีเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่ง บางท่านอาจจะบอกว่าเลี้ยงไบโอฟล็อกแล้วเป็นขอบเดียวยาว ทางเราทำได้ดีสุดก็คือ3 รอบนะครับ ก็คือขอบหมายถึงว่ารอบหนึ่งในการเลี้ยงอาจจะ3 เดือนหรือ4 เดือนแล้วก็ย้ายที เพื่อให้ปลาเขาไปเจอน้ำใหม่แล้วก็เป็นการกระจายความหนาแน่นนะครับในขีดจำกัดที่คิดว่าทำได้ก็คือคง30ตอนนี้ADEQNICทำได้35นะครับ35ก็คือจะเป็นความหนาแน่นที่เราจะควบคุมปัจจัยแวดล้อมให้จุลินทรีย์กับปลามันอยู่ ค่อนข้างจะลำบากแล้วนะครับ ก็นี่ครับฟันธงนะครับ ปลานิลวันเสาร์นี้ ไซส์ใหญ่เรามีตาชั่งโชว์หน่อยไหม จีโน่ขอตาชั่งหน่อยเอามาหน่อยไหม ตาช่างดิจิตอลที่อยู่ในโรงปลาเอานั่นวางเลยดิพี่ กินเอง ครับ เก็บกันให้เห็นนะครับเป็นหลักฐานนะครับวันเสาร์นี้ไม่ได้เอาปลาบ่อดินมากินนะครับปลาไบโอฟอกนะครับ เดี๋ยว FC จะหาว่าผมแหกตานะครับ เมื่อกี้ก็น้องเพิ่งหว่านแหนะครับเราจ้างแรงงานพม่ามา2ท่าน ติงลี่สวบทุกอย่างเจ้าของเพจ มาวันนี้มาจับปลาให้เลยนะครับ นี่มันมีหนุ่มบอยแบนด์มา คือวันนี้มาจับปลาโดยที่ไม่นัดหมายน้องเขาก็เลยไม่ได้เตรียมตัวครับ แต่การจับปลา ในบ่อผ้าใบมันก็แตกต่างนะว่ามันง่ายครับมันง่ายนี่ครับ บ่อ4 เมตร เตรียมแหเหมือนจะทอดบนอะไรนะ ลำคลองทั่วไปแต่ เราไม่ต้องลงไปงมครับเดี๋ยวจะให้ดูน้องติงลี่โชว์ดู ว่าคำพังเพยว่า เรือล่มในหนองทองจะไปไหน มันหมายถึงว่าเรือบรรทุกทองนะครับ
จะได้แก่วะ
นะครับดูนะครับ ขอบคุณคุณณัฐพรนะครับที่ยังกำลังรับชมอยู่
เดี๋ยวอะไรที่ขาย มีขาย
เสาร์นี้ครับลูกชิ้นสดๆนะครับบีบสดๆทำสดๆเป็นลูกชิ้นปลากับ
ได้วะครับผม
น้ำใสอ่ะหวานเลยจวด สาเหตุที่จับอันนี้เพราะว่าปกติเราจะใช้สวิงแล้วกวาดได้ใช่ไหมครับ คือหน้านี้มันเป็นหน้าหนาวครับที่สกล อุณหภูมิก็ ต่ำกว่า25แล้ว ปลาคนเขาค่อนข้างจะ จับยากเขาจะไปอยู่ส่วนล่างของก้นบ่อ เราก็เลยต้องใช้วิธีจับอย่างนี้ แต่ก็ยังถือว่าจับง่ายครับ เดี๋ยวเราจะโชว์เลยนะครับ ปลาไบฟอกบ่อนี้เฉลี่ยอยู่ที่6กว่าโอ้สุดยอดครับ นี่ครับ ปลาไบโอฟอกนะครับ เลี้ยงโตนะครับ
จะโยนไม่กลับมัน
ถ้าคุณทำได้มันก็โตถ้าคุณทำบอกว่าคุณเลี้ยงไม่โตแสดงว่าคุณทำไม่ได้นะครับ ผมไปหาคอมเมนต์ในตาม Facebook ต่างๆบางช่อง เห็นผู้รู้ที่ไม่โชว์โปรไฟล์นะครับบอกว่าเลี้ยงปลาฟอกมันเป็นแค่การเลี้ยง อะไรนะอนุบาลปลาไม่โตหรอกไม่เท่าบ่อดินนี่ครับดูเลยครับ ที่ฟาร์มผมทำได้นะครับ ปลาตัวโตนะครับ
นกจริงๆอันนี้
เสียงชัดแจ๋วไหมครับ ขอบคุณสำหรับ FC 8 ท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ อาจจะชมปลากับชมหัวนมคนจับนะครับ
วางเลย
ตัวโตครับปลาตัวโตเลี้ยงปลาฟอก มันทำได้จริงครับ อย่างเทคนิคของที่ฟาร์มเราก็ใช้ทั้งเทคโนโลยีแล้วก็การจัดการนะครับ การจัดการในที่นี้หมายถึงว่าระเบียบของผู้เลี้ยงครับสำคัญเลย ปลาเขาเป็นมีสิ่งมีชีวิตเขาต้องการสภาพแวดล้อมที่อยู่ ได้แล้วก็อาหารที่ ต้องสม่ำเสมอนั้น ไม่ว่าจะศาสตร์สถิติ ในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ระเบียบวินัยที่คุณต้อง ชัดเจนเงี้ย โฆษณาแล้วกันแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยที่บริษัททำมามันก็นี่ครับเป็นตัวบอกว่าตัวแพลตฟอร์ม ที่ควบคุมความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะ ประวัติการเลี้ยงค่าน้ำต่างๆ การให้อาหารปริมาณอาหาร ข้อมูลพวกนี้ครับเอามาวิเคราะห์เขาเรียกว่าระบบจัดการข้อมูลจะทำให้ปลาพวกนี้โตครับ แต่ถ้าคุณเลี้ยงโดยไม่ใช้เทคโนโลยีข้อมูลเนี่ยคุณอาจจะทำไม่ได้อย่างนี้ก็ได้ ทำได้อยู่แต่อาจจะหนาแน่นหรือประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่าตัวอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะโชว์ตัวใหญ่ให้ดูนะครับ เอาตัวใหญ่โชว์ให้ดูหน่อย ตัวไหม ผมว่า9 ขีดนะตัวนี้ถ้ามันไปเด้งออก โอ้โห เกือบโลครับ 0.91 สุดยอดนะครับ โตมากตัวนี้ จะ ปลา11 เดือนนะครับ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำมั้ง เกือบจะ12แล้ว ถือว่าโตไหม
ครับ
นี่ครับ จากกี่ตัวเนี่ย
30ครับ
30
โอ้เรียบร้อย
ไม่ยังก้อนหิน
กวาดเสร็จแล้ว
เป็นการจับปลาบนอ่างปลา ครับเป็นการจับง่ายๆนะครับตัวไม่เปียกไม่ต้องลงบ่อ ให้ดูอีกรอบ ปลาเกือบโลครับไม่น่าเชื่อ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ท่านนะครับที่สละเวลามาดูการจับปลา มาแล้ว ครับ แกหมายถึง30 โลเปล่า
จริงดิ
ผมถามแกว่าตัว
จากโล
กี่ตัวครับพี่ นี้
เอาแค่นี้พอแต่ถ้าไม่พอค่อยไปจับ มันพออยู่หรอกพี่วัน30นี่เท่าไหร่ล่ะ20ยังอ้าวอีกทีนึงก็ได้ เอามันเลยเดี๋ยวไล่มาหลายรอบถอดเสื้อใส่แล้วมันสิยาก ตอนนี้กำลัง discuss กันว่า เอาไปทำลูกชิ้นวันเสาร์นี้จะพอหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เก็บข้อมูลอัตราส่วนในการทำลูกชิ้นมันลูกชิ้นเนื้อล้วนนะครับ เราใช้ปลา3 โลได้เนื้อปลาลูกทำลูกชิ้น1 โลครับเป็น3 ต่อ 1ถ้าเราจะทำลูกชิ้น10 โลสำหรับวันเสาร์นี้ ก็ต้องใช้ปลา30 โล น่าจะใช่ละ เพราะว่า FC มันจะมี FC มากินด้วยวันนั้นแล้วก็ อาจจะทำแช่เย็นไว้ด้วยอาจจะใช่ นะครับ รออีกรอบ
เอาเนื้อ
ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
เอาเนื้อ
หน้าม้าเราไปหมดไหนหมดวะ
เอามาก็อยู่นี่
หน้าม้าอยู่นี่หน้าม้าจับปลา บ่อ4 เมตรครับบ่อ4 เมตรเลี้ยง11 เดือนครับ FC ครับ ที่จริงข้อมูลเรามีในแพลตฟอร์มหมดเลยนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูเลยเนี่ย ท่านเอา capture หน้าจอแล้วสแกนเลยครับเนี่ยมันจะขึ้นข้อมูลปลาบ่อนี้ครับ จะเป็นปลาบ่อเลี้ยงขอบที่3ประมาณ ไม่ถึง20 วันมั้งครับ เป็นปลาเลี้ยงต่อนะครับ แคปจอหน้าจอแล้วก็สแกนเลยครับ เป็นบ่อ outdoor นะครับ เขาจะเจอปัญหาตอนนี้อยู่ก็คือมันหนาว เพราะว่า บ่อผ้าใบจะมีข้อเสียคือจากบ่อปูนซีเมนต์ก็คือเขาจะ มีค่า การกลืนความร้อน ต่ำนะค่ากลืนความร้อนมันก็จะหมายถึงว่ามันจะคือกลืนและคลายความร้อนได้ดีครับถ้าปูนจะเป็นมันจะซับความร้อนแล้วก็คลายความร้อนได้ยาก คือถ้าจะให้พูดทาง วิศวะก็คือ ปูนเขาจะทำให้อุณหภูมิเสถียรกว่า นะครับมันจะไม่อ่อนไหวนั่นเอง แต่ผ้าใบเขาอาจจะ เย็นเร็วร้อนเร็ว อย่างเงี้ย ก็เลือกเอาครับที่นี่เลือกใช้บ่อผ้าใบ อาจจะเรื่องของการที่มัน ถ้ามันรื้อหรือมันซ่อมมันได้แต่ถ้าปูนมันจะกึ่งถาวร ครับ
บวกอีก4ให้ตัว เก้า เก้าตัว
อ่ะเลขสวยแล้ว ได้ดอกประมาณ8 โลเนี่ย พอละ ขอบคุณ FC นะครับ5ท่านครับที่ยังรับชมอยู่นะครับ เป็นพยานนะครับเลี้ยงปลาไบฟอกโตนะครับ ถ้าผมเลี้ยงไปอีก1 เดือนก็อาจจะถึงโลได้นะครับ หมายถึงไซส์ปลา1 กิโลเป็นไปได้นะครับ เลี้ยงขอบเดียวไม่ได้นะครับต้องเลี้ยงแยก เลี้ยงเป็นช่วงนะครับช่วงปลาเล็ก ช่วงปลารุ่นแล้วก็ปลาเนื้อนะครับช่วงรุ่น ช่วงที่เป็นปลาเนื้ออาจจะ ต้องมีการแบ่ง ส่วนมาเลี้ยงหลายรอบนะครับแต่เราใช้แค่3 รอบครับตัวนี้ นะครับสวัสดียามบ่ายทุกท่านนะครับ อยู่ดงอยู่ป่าคือเก่าครับ อายุห้ากินครับ อ่ะ สลับ FC ติงดี้สวบทุกอย่างทักทายแฟนคลับนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้จับปลานะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดภาคพิเศษอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับผม
ขายลูกชิ้น
มีครับดูครับปลา
ในการอะไรครัวปลาลูกชิ้นป่ะ
ต้องใช่
เออตอนครัวเดี๋ยวจะให้ดูชำแหละครับ วันนี้มาโชว์หัวนมแหล่ๆก่อนครับ <laughs> ก็แค่นี้ก่อนครับรบกวนเวลา FC แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
เลย